ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการ The Hero คนต้นแบบนะครับรายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับฮีโร่นะครับหรือคนต้นแบบในหลากหลายสาขาอาชีพด้วยกันครับสำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือคุณหมออรวรรณครับ ครับคุณหมอครับจาก จุดเริ่มต้นของคุณหมอประมาณกี่ปีแล้วครับในวงการการแพทย์นี่
ก็ เกือบ30ปีแล้วค่ะ
เกือบ 30แล้วใช่ไหมครับแน่นอนว่าภายในระยะเวลาเกือบ30ปีคุณหมอคงจะต้องเจออุปสรรคไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับอยากให้คุณหมอเล่าสักนิดหนึ่งครับถึงอุปสรรคที่เคยเจอมา
ค่ะ ค่ะ คือก็ธรรมดาของชีวิตเนี่ยก็ต้องมีอุปสรรคแต่พอดีหมอเป็นคนที่จะไม่ค่อยจำเรื่องที่
ครับผม ครับ
ลบหรือว่าทำให้เราทุกข์ใจจะลืมไปโดยอัตโนมัติได้ง่ายก็เลยไม่ค่อยจำนะคะก็คิดว่าน่าจะมีถ้าแต่เล็กๆก็จะมีอุปสรรคก็เช่น
ครับ ครับผม
การที่ อย่างการ entrance หรือว่าหลังจาก
ครับ
entrance แล้วการที่เราจะต้องแย่งกันที่จะได้เรียนเป็นแพทย์ผิวหนังก็จะ
ครับ
มีการ แข่งขันอะไรกันแบบ บ้างก็จะเป็นอุปสรรคส่วนการทำงานพอถึงเข้าแพทย์ก็คืออุปสรรคที่เรากลัวก็คือจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดที่กันดารไหมเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างก็ค่อยๆผ่านไปไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้หมอคิดว่านั้นอุปสรรคที่มาแต่อันมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย
ครับ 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 อืม ครับ ครับผม
แล้วทำให้เราหมอชอบบอกตัวเองว่า เราเหมือนผลกระท้อนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันยิ่งทุบมันก็ยิ่งหวานเพราะนั้นถ้าเราโดนเรื่องร้ายๆมามากเท่าไหร่เนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเราเข้าใจคนอื่นแล้วก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
อืม ครับ ครับผม อืม
เราก็เป็นคนที่โชคดีว่าไม่ค่อยจำอาจจะเพราะว่าที่เราคอยสอนคนอื่นอยู่เรื่อยว่า
ครับ
เกิดมาเนี่ยก็คือเพื่อหาความสุขที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้อื่นเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ดีสุดก็คือการที่มี
ครับ
คิดบวก positive thinking เนี่ยเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยที่จะทำให้ชีวิตเราจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ความตั้งใจของเราอย่างศาสตร์ anti aging เราอยากจะอายุยืนเราอยากจะสวยอยากจะแข็งแรงเราต้องมองภาพของเราให้เป็นอย่างนั้นก่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
พอมาถึงหลักการทำ business หรือ marketing อะไรก็ตามก็จะต้องมีตั้งเป้าหมายเพราะว่าทุกอย่างในชีวิตธรรมะมันอันเดียวกัน
ครับ
ก็คือเราก็ต้องตั้งเป้าว่าเราอยากจะเป็นคนยังไงเราก็จะเดินไปแบบนั้นนะคะอย่างก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไม่มีวันยอมที่จะอ้วนเป็นพะโล้อะไรเงี้ย
อืม ครับผม
มันก็จะดูแลตัวเองไม่ให้กินเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อืมเริ่มจากจิตใจก่อน
ใช่ใจต้องมีเป้าหมาย
นะครับ ครับผม
มีสิ่งที่เรามุ่งมั่นแล้วเราก็ไปตามนั้นแล้วก็ทำให้อุปสรรคข้างหลังเราก็จะไม่ค่อยได้ไปมองค่ะก็จะลืมถ้าถามว่ามีไหมทุกชีวิตมีแน่นอนนะคะ
อืม ครับผม ครับผม ครับผม
ถ้าหนักที่สุดก็จะที่หมอจะรู้สึกแย่ที่สุดก็จะเป็นการถูกโกงมากกว่าเพราะหมอเป็นคนที่
ครับ
จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์มากเขาคิดว่าเรื่องเหล่านี้สำคัญการโกหกหมอเจอคนโกหกหมอก็จะรู้สึกเกลียดมากหรือว่า
ครับผม อืม
ถูกเพื่อนร่วมงานโกงหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
รู้สึกเศร้าไงว่ามันไม่น่าเกิดแต่ก็ไม่นานก็เราก็ต้องคิดว่าทุกคนก็มีเหตุผลของเขาชีวิตต้องเดินต่อไปหมอก็จะมองไปข้างหน้ามากกว่า
ครับผม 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 อืมครับ
ค่ะ
มีช่วงไหนไหมครับที่คุณหมอรู้สึกว่า เราเหนื่อยจังเลย
ก็มีค่ะก็บางช่วงก็รู้สึกว่าภาระเยอะนะแล้วก็เราคิดว่าชีวิตเราเหมือนเทียนเดี๋ยวก็จะดับอยู่แล้วนี่ก็เดินมาครึ่ง
ครับ ครับ อืม
แท่งแล้วอาจจะค่อนแท่งแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาวันไหนแต่สิ่งที่ฝันไว้ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ก็รู้สึกว่าอยากจะให้มี คนมาช่วยเราเยอะๆอยากจะมีลูกน้องดีๆอยากจะมีเพื่อนร่วมงานดีๆมาช่วยกันเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกอย่างในชีวิตที่สำเร็จมาได้มันไม่ใช่เราคนเดียวเราต้องมีทีมงานที่ดี
ครับผม ครับผม
ตั้งแต่มีรัฐบาลที่ดีเพราะว่าแพทย์ทุกคนก็ต้องใช้ทุนรัฐบาลในการมาเรียนแพทย์นะคะแล้วก็ได้เจออาจารย์ดีๆนะคะมีคนไข้
ครับผม ครับ ครับ
ที่มาให้เราดูแลเนี่ยเป็นคนไข้ที่น่ารักดีๆก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ ครับผม
อยากจะเรียนรู้เพื่อเขาต่อไปเขาถามอะไรมาคำถามหนึ่งนะคะถ้าหมอยังตอบไม่ได้รู้สึกเป็นเรื่องที่
อืม
อยู่ในจิตใต้สำนึกที่ต้องไปเรียนรู้หาคำตอบให้เขาแล้วก็แนะนำคนอื่นที่เก่งกว่าให้ก่อนแต่ระหว่างนั้นเราก็จะหาว่ามีอะไรอย่างบางคนเป็นมะเร็งเราก็มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมที่เขาจะไม่ต้องทรมานแล้วก็
ครับผม อืม อืม
หายได้ด้วยมันมีการบ้านเยอะค่ะในชีวิตค่ะ
อืม ครับผมครับผมครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าไม่อาจจะไม่สมมุตินะครับแน่นอนว่าคุณหมอต้องเคยเจอ
ค่ะ
วันหนึ่งเจอ คนอาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาในชีวิตเราอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
มาสร้างปัญหาหรืออะไรก็ตามคุณหมอมีวิธีในการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ หมอว่าก็ต้อง say no อะค่ะถ้าเราเจอคนไม่ดีก็อย่างที่เราจะต้องสอนลูกอยู่ประจำมันเริ่มต้นจากที่เราคบใคร
ครับผม ครับ ครับผม
นั้นถ้าเรา ตระหนักแล้วว่าคนเนี้ยอันตรายกับชีวิตเราเราก็ต้องเลิกคบอะค่ะถ้าอะไรที่ช่วยเขาได้แล้วจบเราก็ช่วยแล้วให้จบไปเลยแล้วอย่ามายุ่งต่อกันดีกว่า
ครับผม ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ครับคุณหมอคุณหมอมีใครที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณหมอบ้างครับ
ถ้ากำลังใจก็ต้องบอกว่าสามีค่ะ
ครับผม
สามีก็คุณอมรกิจเชวงกุลนะคะท่านจะคอยให้กำลังใจทุกเรื่องตั้งแต่ตอนเรียนเช่นช่วงที่เรียนจะต้องไปต่อเฉพาะทางไปที่ญี่ปุ่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
คุณพ่อของสามีเสียก็ถ้าเราบินกลับขอวีซ่าญี่ปุ่นยากมากเราจะกลับมาใหม่ไม่ได้
อืม ครับผม
ก็ให้ความเข้าใจสนับสนุนให้อยู่เรียนแล้วก็จะดูแลทางนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือทุกอย่างเป็น หมอว่าเหมือนกับถ้าในภาษาไทยก็เหมือนกับเป็นพัสดาพรเหมือนกับเป็นผู้
ครับ
ให้ความคุ้มครองชีวิตเราเราปรึกษาได้
ครับ ครับ
หลายๆเรื่องแล้วก็ชี้นำในทางที่ถูกต้องเหมือนพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
ครับผมครับผม ตอนนี้คุณหมอก็มีสาขาของอรวรรณ Holistic อยู่
ค่ะ
3สาขา แล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่มเป็น6ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คุณหมอมีวิธีในการบริหารงานยังไงบ้างครับ
ก็คือต้องให้ความรู้ให้ลูกน้องเราเก่งอะค่ะ
ครับ ครับผม
ถ้าเขาเก่งแล้วเขาเข้าใจว่าให้เขาเห็นความสำคัญของงานเพราะสิ่งที่เราทำหมอบอกกับลูกน้องเสมอว่าเราไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจเพื่อเราขอแค่อยู่รอดนะคะแต่เราต้องการชื่อเสียงที่ดีสู่ประเทศชาติ
ครับ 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 อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มาตรงกับเป้าหมายของชาติที่จะให้เป็น medical hub ก็จะบอกทุกคนเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะต้องรักษา
ครับ
quality เพราะทุกงานฝีมือที่เราออกไปการรักษามันเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะ
ครับ ครับผม
ทุกฝีมือของพนักงานทุกคนที่ออกไปมันคือชื่อเสียงของประเทศเราเพราะฉะนั้น
ครับผม
ก็ทำให้ดีที่สุดพนักงานก็จะซึมซับสิ่งเหล่านี้เราจะคอยกระตุ้นเราต้องการผลงานที่ดีแล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะตามมาเองซึ่งจะตรงกับพระดำรัสของพระนันทมหิดลซึ่งท่านก็บอกไว้ว่าการเป็นแพทย์ที่ดีเราก็จะบอกลูกน้องทุกคนถึงจะไม่ใช่แพทย์เราอยู่ในสายวิชาชีพแพทย์ก็เหมือนแพทย์นั่นเอง
อืม ครับ ครับผม อืม ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องทำคือขวนขวายหาความรู้ให้ได้สิ่งที่ทันสมัยและดีที่สุดกับผู้ป่วย
ครับผม ครับผม
สองก็คือว่าจะต้องทำตนให้ดีที่สุดไม่ต้องไปหวังเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองสิ่งเหล่านี้ถ้าเราดูแลเขาอย่างดีที่สุดสิ่งเหล่านี้จะตามมาเองนี่ก็คือหลักที่ให้กับลูกน้องทุกคนค่ะ
ครับผม อืม ครับผมครับผม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คุณหมอก็มีทั้ง งานที่จะต้องดูแลนะครับลูกน้องที่ต้องดูแลมีการเรียนหนังสือเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาคุณหมอมีวิธีในการจัดการเวลายังไงบ้างครับ
ก็จะทำงานมีการทำ
ครับ
timetable อะค่ะแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีแล้วคิดว่า
ครับผม ครับผม
สำหรับเรื่องงานนี่เราก็ตามงานตามนั้นได้สำหรับครอบครัวต้องมี communication ที่ดี
ครับผม
คือเราจะอย่าให้รู้สึกว่าเราห่างกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะลูกสามีหรือว่าคนงานในบ้านเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
keep close กันไว้ค่ะคอย contact อาจจะโทรศัพท์คุยกันบ้าง
ครับผม
leave message บ้าง
ครับ ครับผม
อีเมลบ้างก็ตามนะคะแล้วก็หาเวลาที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ้างคือตรงนี้อย่าให้
อืม
lost contact เราจะรู้ค่ะถ้าช่วงหนึ่งรู้สึกห่างกันไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับผม อืม
ลูกก็เหมือนกันต้องพยายามกอดเขาให้เขา รู้สึกว่าเขายังมีเราอยู่เรายังมีเขาอยู่
อืม
ต้องเหมือนกันบอกว่าถึงบริหารลูกน้องแต่ละสาขาต้อง keep in touch อะค่ะให้รู้สึกว่าเรายังใกล้ชิดกันอยู่ไม่งั้นจะหลุด
ครับ
communication ตรงนี้ไป ค่ะ
ครับผมสำหรับคุณหมอครับคุณหมอมี คติในการดำเนินชีวิตหรือว่ามี ต้นแบบในการดำเนินชีวิตไหมครับ
ต้นแบบของหมอก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าหมอชื่นชมอะค่ะว่า
ครับ ครับผม
พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างในทุกด้านแล้วก็พระองค์ก็ไม่ได้ happy ทุกเรื่องในชีวิตนะแต่ท่านก็ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วก็ท่านก็ให้โอวาทเรามาใช่ไหมพระ
อืม ครับผม
ราชดำรัสว่าถ้าอยากให้ทุกๆคนเนี่ย รู้จักหน้าที่ตัวเอง
ครับผม
แล้วทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็จะพาชาติเนี่ยให้รอดได้หมอก็เชื่อมั่นตรงนั้นแล้วเราคิดว่าหมอคิดว่าทุกคนเนี่ย เราโชคดีมากที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็น เป็นประมุขของเราอะค่ะ เราก็น่าจะยึดถือประมุขเหมือนเรามีทีม เรามีหัวหน้าทีม เราก็ต้องทำตามที่หัวหน้าทีมบอก
ครับผม
ทีมของเราถึงจะสำเร็จ ถ้าเราไม่ทำตาม เราไม่รักนับถือหัวหน้าทีมของเราเนี่ย เราไปเชื่อคนอื่นเนี่ย ทีมมันก็ล้มเหลว แล้วชาติจะอยู่ได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
หมอก็ nationalism มาก
ครับผมครับผม
<laughs> ก็ไอดอลคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับผมครับผมแล้วมีอีกในแง่มุมหนึ่งของคุณหมอนะครับนอกจากจะเป็นคุณหมอแล้วคุณหมออย่างที่ได้กล่าวมาคุณหมอศึกษาธรรมะด้วยนะครับคุณหมอยังมีการ
ค่ะ
พิมพ์หนังสือธรรมะเพื่อเป็นธรรมทานด้วยอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับ
คือ ศูนย์ของเราเนี่ยค่ะ หมอคิดว่าที่เราจะอยู่ได้ก็คือต้องมาจากหลายๆองค์ประกอบรวมทั้งทุกคนเนี่ยเราเป็นหนี้ต่อสังคมด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตอบแทนคืนสู่สังคมเพราะฉะนั้นที่ศูนย์ของเราทุกปีเราก็จะมี
ครับ
activity ที่จะช่วยสังคม เช่นออกตรวจรักษาฟรี หรือว่าทำเลเซอร์
ครับ
for the king for UNICEF for คนไข้เอดส์ที่พระบาทน้ำพุอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราจะมีการทำเหล่านี้เพื่อบริจาค
อืม
แล้วก็ภาคหลังวันนี้หมอไปอ่านเจอ
ครับ
พระธรรมนูญชีวิตเนี่ยจากพระธรรมปิฎก
ครับผม
ซึ่งไปเจอฉบับ2ภาคอะค่ะ
ครับผม
ซึ่งแปลโดยท่าน อีวานเนี่ยค่ะ ก็จะได้ภาษาอังกฤษ
ครับ
ซึ่งหมออ่านแล้ว
อืม
ไพเราะมากคำพูดในนี้
ครับผม
แล้วก็ธรรมนูญชีวิตก็เป็นอะไรที่ กระทัดรัด แล้วก็ได้ใจความในการที่จะเป็นพุทธมามกะที่ดีแล้วหมอเห็นว่าฝรั่งเนี่ยสนใจมาก
ครับ ครับผม
จริงๆหมอเป็นคนศึกษาธรรมะมาก ไบเบิล ทางคริสต์ก็อ่านหลายรอบ เคยเป็นผู้ประกาศศาสนาคริสต์ด้วย
ครับ อืม
หมอก็พบว่าหมอเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แต่หลักปรัชญาในการดำเนินชีวิตหมอชอบแบบของพุทธ
ครับ อืม
ซึ่งตรงแล้วก็ คือตรงทุกเรื่องเป็นอมตะจริงๆ
ครับ
ก็เลยคิดว่าตรงนี้เรามีแต่ไบเบิลในโรงแรมเพื่อให้คนอ่านเวลาเขามาทัวร์เขาจะมีปัญหาบางอย่าง
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นธรรมนูญชีวิตซึ่งก็เหมือนปรัชญาชีวิตของไทยเนี่ยหมอก็เลยพิมพ์อันนี้ขึ้นมาเพื่อทางโรงแรมแต่โรงแรมก็มาขอโรงพยาบาลก็มาขอไปวางคู่กับไบเบิลเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่าบางท่านก็ทุกคนมีปัญหาชีวิตค่ะ
ครับ อืมครับ ครับผม ครับ
จะได้เลือกทางออกที่ถูกต้องในนี้จะบอกทุกเรื่องเลยค่ะว่าการเป็นฆราวาสที่ดีในแต่ละสถานการณ์เนี่ยถ้าเราเดินตามนี้เราจะไม่พลาดเพราะจริงๆชีวิตเราเนี่ยสั้นถ้าเราไปเดินอ้อมอ้อมค้อมค้อมมันจะหลงทางนานเล่มนี้จะช่วยเราเดินตรงทาง
ครับผม
แล้วก็ ชีวิตคือการเดินทางเราก็จะได้เดินทางต่อไปอย่างถูกต้องอะค่ะและเร็วขึ้นแล้วก็หมอโชคดีมากที่ได้รับ
ครับ ครับ
พระบรมราชานุญาตเนี่ย อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ให้เป็นปกของธรรมนูญชีวิตซึ่งหมอ รักภาพนี้มากเพราะว่า ภาพเนี้ยหมอว่าท่านเป็น The Great King จริงๆแล้วอันเนี้ยมีประโยชน์ค่ะ
ครับผม
ควรเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างยิ่งค่ะ
ครับผม ครับผม
นี่ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาแชร์แง่คิดแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับเชื่อว่าจะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนนะครับที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมกำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับหรือกำลังค้นหาคนต้นแบบในการดำรงชีวิตของคุณผู้ชมอยู่นะครับก็อย่าลืมพบกับเราได้นะครับในทุกๆวันเสาร์กับรายการ The Hero คนต้นแบบสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณต้องการให้ฮีโร่ในดวงใจคุณมาร่วมแชร์แง่คิดและประสบการณ์ในรายการเรา เสนอมาได้ที่ thehero.abac@gmail.com ฮีโร่ของคุณอาจจะเป็นต้นแบบของใครอีกหลายคน